มีแดดเนาะ บ่ลม อันนี้ก็จะเป็นแม่น้ำโขง
เป็นตาสิพลาด <laughs> ถ้าฮับในเด้อแสง
จักโมงเลยแซ่ 8 โมง
ไปโซลพงบ่ไป บ่
ลำน้อย ลำใหญ่ ลำนอก สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีตอนสายๆ พี่น้องจ๋า ตอนนี้ 8 โมง 17 นาทีแล้ว นัดเขาเจ้า นัดรถไว้ว่าสิไปประมาณ 8 โมง ว่าซั่น สิออกจากบ้าน 7 โมง
ใครที่ข้อยบอกแล้วว่า 7 โมง
เกือบ 8 โมง
สบายดีเด้อทุกคน
8 โมงกว่า วันนี้จะข้ามไปฝั่งไทยเนาะ ไปหาหมอพี่น้อง บ่ได้ไปเที่ยว ไปหาหมอ
<laughs>
แล้วจะนั่งเรือหางยาวไป ขึ้นมาแสง โอ้ย ระวัง
โอ้ แม่ใหญ่เนี่ยเอาขี้ตมขึ้นมาเลย
นั่งเรือข้ามแล้วจ้า
สบายดี
แดดออกแล้วเนาะ แต่ว่าก็บ่ฮ้อน พอดีพอดี อากาศเย็นๆ สบายสบาย น้ำก็บ่ได้เชี่ยวดอกพี่น้อง มันยามแล้งน้ำมันบ่ขึ้นเนาะ มันบ่ได้เป็นคลื่น น้ำใสๆ บ่คือยามฝนเด้อ แม่น้ำโขง แม่น้ำที่ใหญ่ที่สุดในลาวเนาะ และก็ไม่ได้ติดทะเล วันอาทิตย์เขาเจ้าก็ข้ามมาตลาดฝั่งนี้หลายเนาะ ส่วนใหญ่เขาเจ้าสิมาวันอาทิตย์ ถ้าวันธรรมดาก็บ่ค่อยมีคนข้ามปานใด อันนี้ใบนัดโรงพยาบาลเนาะ อินเตอร์ มุกดาหาร อันนี้ก็สิเป็นอำเภอสนุมาน จังหวัดอำนาจเจริญเนาะ ใกล้บ้านบ่าวหมี จากบ้านบ่าวหมีมากะนั่งรถมาบ่ได้พอ 10 นาที ฮอดแล้ว ถึงฝั่งไทยแล้ว ไป ขึ้นบันไดเนาะ ขึ้นไปก็สิยื่นหนังสือผ่านแดนชั่วคราว ขึ้นรถสามล้อต่อ ถึงโรงพยาบาลแล้วท่านผู้ชม เข้ามาในตัวเมืองมุกดาหารแล้ว อันนี้บิ๊กซีมินิบ่นี่ อ๋อ บิ๊กซีมินิ นั่นไง น่าจะเป็นหอคอย โรงพยาบาลอินเตอร์เนชั่นแนล มุกดาหาร นั่งรถมากะบ่ถึงครึ่งชั่วโมงเนาะ แต่โรงพยาบาลนี่คนลาวเขาเจ้าก็มาหลายหลาย มาแต่ละเทื่อก็มีแต่คนลาว เขาเจ้าก็มาตามนัดหมอนัด เนี่ย โรงพยาบาลท่านผู้ชม
บ่มีหม่องจอด บ่ได้ยังทางหาเด้อ
แต่บ่เหิงดอกเนาะ
กินข้าว
หลังจากที่ตรวจเลือดแล้วก็สิออกมาหากินข้าว รอผลตรวจประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะ พอมาตามหมอนัดก็เลยบ่ได้ยาก เพราะว่ามันฮู้โรคอยู่แล้วเนาะ ก็คือมีแต่ตรวจเลือด แล้วก็รับยาแล้วก็กลับ รอแป๊บเดียว ก่อนรอก็สิไปหากินข้าวกินน้ำก่อน เพราะว่าบ่ได้กินข้าวเด้ เพราะว่าหมอเขาเจ้าสิให้งดอาหารการกินก่อนที่มาตรวจโรคทุกครั้งนะจ๊ะ ผลตรวจออกมาแล้วพี่น้องเนาะ หมดไป 1,810 บาท กับใบนัด นัดอีกที 3 เดือนกับ 12 มีนาคมปีหน้า สิไปไสต่อเนี่ยนะ นานๆ ทีมาแล้วจ่ายคุ้มเนาะ เดี๋ยวรอรถอยู่ เป็นคาเฟ่บ่ สาววันอยากไปคาเฟ่ คาเฟ่มุกดาหาร แล้วก็จังสิไปแมคโครต่อเนาะ มาทั้งทีต้องไปให้คุ้มนะจ๊ะ เพราะว่ารถก็เหมาแล้ว หลังจากที่ออกจากโรงพยาบาล ก็มาต่อด้วยคาเฟ่ สาววันอยากมาที่นี่เนาะ ไร่ผาทองบ่ กำลังจะถึง อยู่ในมุกดาหาร แต่ว่ามื้อนี้บรรยากาศดีเด้ บ่แดดเนาะ พอดี อากาศก็บ่ฮ้อนบ่หนาว ถึงแล้ว นี่ไง ไร่พาดทอง
เอาคือมาแล่นเข้าทางเข้าทางออกเขา
โอ้ย มัน <laughs> เข้าทางใดก็ได้
เข้าไปโลด
ไอ้ลูกค้าจะมาหลาย
มานี่บ่
แม่น
โดนๆ เถื่อ
ก็สิเป็นครั้งแรก ก็สิตื่นเต้นแหน่จักหน่อย ตามมา มากับคนขับรถ วันนี้ต้อง พอเหมาแล้วเนาะ ก็เลยเอาให้คุ้มไปเต็มที่ อยากไปไส เดี๋ยวขาเมือก็สิแวะแมคโคร ภาษาลาวเด้อพี่น้อง ยินดีต้อนรับ โรงพยาบาลเขาเจ้าก็มีภาษาไทยกับภาษาลาวเนาะ ต้องมีเสียค่าเข้าชมสวน
ไป
สี่คน 240 คนละ 60 บาท อันนี้เอาบัตรอยู่พี่ ไป เอาคนละครึ่งบ่ พี่ มันเป็นคาเฟ่พี่น้อง พาดทอง ไร่พาดทอง สวนดอกไม้นะจ๊ะ พักผ่อนหย่อนใจ ช่วงนี้ก็ใกล้คริสต์มาสแล้ว เอามาถึงหอเอฟเฟล หอไอเฟล อยู่ๆ ทะลุมิติ มาถึงเมืองนอก นี่เลยพี่น้อง ไร่พาดทองเนาะ มุกดาหาร ผู้ใดอันผ่านมาทางนี้ มันก็จะมีร้านกาแฟเนาะ ร้านกาแฟ ร้านอาหาร โอ้ มีดอกไม้ แสง บ่ต้องไปฮอดต่างประเทศดอกพี่น้อง บ่ต้องเสียค่าเครื่องบินนะจ๊ะ มาอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ก็ใกล้เคียง บรรยากาศเนาะ แต่ว่าคนก็หลายเด้อ นี่สวนดอกไม้ ทุ่งลาเวนเดอร์ แม่นอยู่บ่ บลูซันเวีย ด้านหลังก็จะเป็นภูเขา อันนั้นก็จะเป็นสวนอ้อย ก็งามก็หยังอยู่พี่น้อง อันนี้จะเป็นดอกบลูซันเวีย นานๆทีสิได้มาพี่น้องเนาะ วิวสวย มุมสวย ดอกไม้สวย บรรยากาศดี
ดีอีหลีใด
เดี๋ยวสิย่างรอบๆ มีฮอดปู๊น จะมีหลายสวนอยู่เนาะ
มีหลายโซน
สวนสด เก็บแสงเก็บเร็วๆ เก็บ ก่อนเจ้าของสวนเขาสิมาพ้อ ฟ้าวเก็บ เก็บส้มพี่น้อง เก็บส้ม ตอนนี้เรามาถึงสวนส้มแล้วนะจ๊ะ สดๆ จากต้น เนาะ เอาไปตะกร้าหนึ่งบ่หลายดอก
ให้โมมแล้วนี่
ห้อยกัด
ไปะ ชมสวนส้มกัน
พี่น้อง โอ้ นะพุ่น มีฮอดคอ มีฮอดสวนสัตว์พุ้นเด้ มีสัตว์แล้วก็มีโซนดอกไม้หลายชนิดอยู่ เดี๋ยวจะเดินไปเรื่อยๆ
มาเด้อจ้า
อุ้ย ส้มหล่น อันนี้ก็จะเป็นดอกคอสมอสเตี้ย เป็นสวนเล็กๆ เป็นมุมถ่ายรูป
มันสดใสไหมแบบนี้ค่ะ
บรรยากาศดีอะ ด้านหลังก็เป็นวิวสวยภูเขา ตรงนั้นก็เป็นสะพาน เดินไปเดินมา มาฮอดประเทศสิงคโปร์แล้ว แสงจันทร์
ตะวันไง
เอาคือบ่มีน้ำพ่นออกมาล่ะ อันนี้เขาเจ้ามาขายให้อยู่โรงพยาบาลได้2ใบ แซงจากใบ4ใบ อันนี้4ใบ 24ล้านนะจ๊ะ
ชุมเจ้า เอามาเบิ่งวันที่มันดูหะ
600พุ่นน่ะ600บาท
600บาทพุ่นนะ
อันนี้ใบละ 100นี่12ล้าน ได้2ใบนะจ๊ะ รอลุ้นวันที่16นี้ยังอีกบ่กี่มื้อเนาะ
ของสวรรค์หั้นบ่เคยซื้อจักเทื่อ อยู่ดีๆก็หมดเงินไป600บาท
อันมานั่งนี่ก็บ่ได้กินอีหยังมากมายดอก มัทฉะน้ำเปล่า
เพียวมัทฉะ
บ่ได้หวานบ่มีรสชาติ
อันนี้เป็นเพียวมัทฉะกินได้ทุกคนเบาหวานหั่น
เออมันสิออกขมๆมันบ่มีความหวานเลยเนาะบ่ได้ใส่น้ำตาล หลังจากที่ไปย่างเลาะฮ้อนๆก็ มานั่งห้องแอร์เย็นๆนะจ๊ะ อันนี้จะเป็น ร้านของ คาเฟ่ เนาะ ถ้ามาคาเฟ่ต้อง มาร้าน กาแฟ ออกจากนี้ก็สิไป แมคโครไปหาซื้อของแล้วก็สิกลับเนาะ แค่นั้น พี่น้องจ๋ามาเนี่ยก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้มาหาหมอแต่ว่า ได้มาเที่ยวพร้อม ได้ลอตเตอรี่พร้อมนะจ๊ะ ไปแล้วพี่น้อง สบายดี
สบายด
ไปเต็มที่แซงยังอีกด่านสุดท้ายไปจ่ายเงินรอบนั้น
ี กระเป๋าเริ่มเบาแล้ว
กระเป๋าแห้งเลยมาวันเดียว